สวัสดีวันที่ 22 มกราคม 2567 นะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมสำหรับผลฮานอยเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะ3ตัวบ่แตกเด้อค่ะเด้อ3ตัวไม่แตกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหากท่านใดที่เบิ่นหามไว้นำ บ่พลาดเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าแนวทางตัวเลขตารางนี้เนาะค่ะเนาะมา3ตัวบ่อยมากแล้วก็เบิ้ลหาม3ตัวบ่อยมากเด้อค่ะเด้อ เอาเลขวิน6ตัวนี่ละท่านผู้ชมไปจับเบิ้ลหามก็จะได้3ตัวนะคะเมื่อวานก็คือรอบ VIP 866 นะคะเนาะ เลขในตารางเฮามีเด้อค่ะเด้อ6กับ8เอาสำหรับเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมผลฮานอยมัดรวม ในตาราง เด่น5และ6มาครบเด้อค่ะเด้อ เด่น5และ6มาครบท่านผู้ชม เจาะแตกที่51รอบ ฮานอยพิเศษเด้อค่ะเด้อฮานอยพิเศษแล้วก็64ใน15คู่วิน เมื่อวานเด้งบนและล่าง รอบพิเศษนะคะเนาะมารอบเดียวท่านผู้ชมรอบเดียว2คู่เด้งทั้งบนและล่าง เอาหากท่านใดที่ถือรางวัลดีใจนำเด้อค่ะเด้อ สายวิ่งสายหลุดในแถบบ่พลาดเด้อท่านผู้ชม หลายท่านเพิ่นมักวิ่ง หลุดนะคะเนาะ สายวิ่งสายหลุดเข้าทุกวันนะคะ2ตัวเลขเด่น เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางกันต่อเลยนะคะเนาะ แนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 22 มกราคม 2567 เลขเด่นจับวินนะคะ เด่นวิ่งรูดอย่าเผลออย่าพลาดเด้อท่านผู้ชมมาแทบทุกวันนะคะ 0 1 2 7 8 5 นะคะเลขเด่นจับวินนะคะ เด่น0และ1อ้าวท่านผู้ชมหากท่านใดสนใจซื้อหวยเนาะค่ะเนาะ ทักไลน์ NOO1599 หรือ 0926325513 นะคะ ไผสิไปนำแอดมิน ทักไลน์เด้อค่ะเด้อทักไลน์รับลิงก์สมัครฟรีนะคะเว็บนี้แอดมินเล่นมา 4-5 ปีแล้วนะคะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะคะเนาะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างคลิกเข้ามา150กว่าคนแล้วเด้ท่านผู้ชมสำหรับลิงก์ที่แอดมินส่งให้ สมัครไม่เป็นกันยังไงหรือว่า เป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะเนาะ สมัครเข้ามาแค่ 4 คน 5 คนเอง เว็บนี้จะสมัครยากนิดนึงนะคะ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อเว็บนี้ จะสมัครยาก นิดนึง ให้ค่อยๆทำค่อยๆสมัครเด้อค่ะเด้อ ถ้าเฮ็ดเป็นแล้วก็บ่ยากดอกท่านผู้ชม คลิกเป็นร้อยแต่สมัครได้ไม่กี่คนนะคะเนาะอีพ่ออีแม่เบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้อค่อยๆทำนะคะ หากท่านใดที่เฮ็ดบ่เป็นทักไลน์มาสอบถามแอดมินเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวแอดมินก็ จะสอนนะคะเนาะสอนในไลน์นะคะ วิ่งรูดนะคะ เจาะเด่นวิ่งรูด0นะคะ หากท่านใดที่จับไปแล้วจับเองได้เลยนะคะ0 1 2 7 8 5 15 คู่วินนะคะ0 1 0 2 0 7 0 8 0 5 1 2 1 7 1 8 1 5 2 7 2 8 2 5 7 8 7 5และ 8 5 นะคะ ชุดเต็ม 15 คู่วินนะคะ ไปกลับบนล่างด้วยนะคะ เมื่อคืนหนูน้อยฝันเด้อท่านผู้ชม เมื่อคืนหนูน้อยฝันนะคะ เมื่อคืนนี้หนูน้อยฝันว่าจังสี่ละท่านผู้ชม ฝันเห็นไข่ไก่แหมท่านผู้ชม ฝันเห็นไข่ไก่เด้อท่านผู้ชม ไข่ไก่หลายหลายเต็มแผงอยู่ เป็นร้อยๆแผงท่านผู้ชม เห็นในความฝัน ไข่ไก่นั่นเพิ่นเอาไปแก้บน ท่านผู้ชมในความฝัน เพิ่นเอาไปแก้บน ไปแก้บนงานวันเกิดในความฝัน ของเพื่อน แอดมิน เอาไปแก้บนว่าสั่นท่านผู้ชมไข่ไก่หลายหลายใส่แผง เป็นร้อยแผงท่านผู้ชม แต่ว่าไข่ไก่นั่นเป็นพันๆหน่วย แต่ว่าใส่เป็นแผงๆอ่ะเป็นร้อยแผง ไปแก้บนงานวันเกิดครบรอบ23 ปี เพิ่นว่าจังสี่ล่ะท่านผู้ชม ครบรอบ23 ปี งานวันเกิดของโม แอดมินหน่อย แต่ว่าความจริงแล้ว บ่แม่น23 40อย่าง41เด้อท่านผู้ชม ในความฝันนั้นแอดมินก็เว้ากับหมู่อีกคนนึงว่าเอ้า คือว่า23 ปี เจ้าของ40 ปีแล้วยังว่าเจ้าของ23 ปี เอาไปแก้บน ครบรอบ23 ปี เขาว่าจังสี่ล่ะท่านผู้ชม แอดมินกับฝันซ้ำนี้เด้ท่านผู้ชมบ่ฝันหลาย ท่านผู้ชมก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ฝันเห็นไข่ไก่ เนาะค่ะเนาะฝันเห็นไข่ไก่ท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมื้อนี้มีลาวเด้อท่านผู้ชม มีลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาเลขวิ่งโตเดียวแอดมินปล่อยไปแล้วเด้อท่านผู้ชม เลขวิ่ง ตัวเดียวแม่น8งวดติดท่านผู้ชมท่านใดที่ยังบ่ทันเข้าไปเบิง เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเบิงในคลิปนี้ก็ได้ท่านผู้ชม วิ่งตัวเดียวงวดนี้ก็คือ7เด้อค่ะเด้อถ้าเขางวดนี้ก็เป็นงวดที่9เด้อท่านผู้ชม ก็คือ7วิ่งรูดนะคะส่วนมากก็มาหลัก10หน่วยบนเด้อค่ะเด้อส่วนมากก็มาหลัก10หน่วยบน8งวดติดมาล่างแค่2งวดเท่านั้นนอกนั้นเป็นบนหมดเลยนะคะสายวิ่งสายหลุดอย่าเผลออย่าพลาดเด้อลาวพัฒนาท่านผู้ชม ฮานอยตารางนี้ก็เข้า ลาวพัฒนาบ่อยมากนะคะแล้ว3ตัวแตกบ่อยมากด้วย วันไหนมีลาวนำไปเป็นแนวทางลาวพัฒนาได้เด้อค่ะเด้อแอดมินพระในเจาะให้อยู่ท่านผู้ชมเดี๋ยวขอบอกสักข้าวก่อนท่านผู้ชมเดี๋ยวเจาะให้6คู่เด่นเน้นเจาะ ตารางนี้ รวมลาวพัฒนาด้วยนะคะหากท่านใดที่ชื่นชอบก็ นำไปเป็นแนวทางลาวพัฒนาได้ แต่เลขฮานอยตารางนี้เจาะเด่นวิ่งลูดใส่ฮานอยเด้อค่ะเด้อใส่ฮานอยนะคะ แล้วก็ลาวเนาะค่ะเนาะลาวเด่น6และ7วิ่งรูด7ชนกันเด้อท่านผู้ชม เลขชนกันนะคะลาวกับลาวก็ชนกัน ท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งคลิปเต็มได้เด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนา ในตารางมี7เด้อท่านผู้ชมในตารางฮานอยมี7แต่ตารางฮานอย7ไม่เด่นนะคะแต่เด่นลาวเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม ในตารางฮานอยมี7หนาลุ่นอยู่นะคะเนาะ หนาลุ่นอยู่7แอดมินจับให้5คู่เด่นๆเด้อค่ะเด้อสายวิ่งสายหลุดคือหลุดเลยเด้อค่ะเด้อหลุดไปเลยนะคะ7แค่ตัวเดียวเอง แอดมินจับคู่เด่นให้ก็คือ75 72 78 79 76ท่านผู้ชม มาเทียบกับตารางฮานอยเนาะค่ะเนาะมี7อะไรบ้าง ฮานอยก็มี78ได้ท่านผู้ชมเพราะว่าตารางนี้เข้าบ่อยมากนะคะก็เลยเอามาเทียบให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ ตารางฮานอย มัดรวมตารางเนี้ยเข้าลาวบ่อยมากเข้าได้เลข7มา ตารางนี้เขาเจาะลาวบ่ได้เขาก็ต้อง เอาเลขเด่นลาวมาเจาะใส่เนาะค่ะเนาะ เปรียบเทียบให้เบิ่งซื่อๆเด้อท่านผู้ชม ตารางฮานอยมี78 75 71แล้วก็07เด้อท่านผู้ชมแล้วก็07มันก็ชนกับที่แอดมินเจาะให้ก็คือ75 78นะคะเนาะ75 78แต่บางเทื่อแอดมินเจาะให้ อาจจะบ่มาเด้อค่ะเด้ออาจจะไม่มา1707ก็อาจจะมาได้เด้อท่านผู้ชมเอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม ต่อมาแอดมินหนูน้อยเจาะ6คู่เด่นเน้นเจาะให้เด้อค่ะเด้อ6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ01ฮานอยมัดรวมเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวมเข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ มักชอบกดติดตามบ่มักผ่านเด้อค่ะเด้อ ท่านใดที่ว่าแนวทางตัวเลขเยอะเกินไปนะคะก็ดูเลขเด่นวิ่งลูดเด้อค่ะเด้อเลขเด่นวิ่งลูดแล้วก็ไปจับใส่กับ เลขเด่นตัวเองนะคะ ตารางนี้แอดมิน เน้น3รอบนะคะพิเศษปกติและ VIP จะมาใน3รอบนี่แหละท่านผู้ชม จะมาใน3รอบนี่แหละเด้อค่ะเด้อ มือว่านนี่อีแม่โทรมานะคะเนาะ คุณแม่เพิ่นโทรมา สั่งสบู่ เพิ่นว่า เลขฮานอยมัดรวมหนูน้อยแม่มากมักแม่ว่าจังซี่ล่ะหนูน้อยว่าเลขหลายได้แม่หลายกะสร้าง แต่ว่าเขาซุมื้อแม่มักแม่เอาทั้งหมด15คู่วินเลยแม่บ่เลือกแม่ซื้อตัวละ5บาท10บาท ได้ซุมื้อคุณแม่ว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่คุณแม่ชื่นชอบแนวทางแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็จะ เป็น อีพ่ออีแม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเอาสุดโตท่านผู้ชมชุด3ตัวเพิ่นก็มักเด้อค่ะเด้อมักแห้งบางท่านเพิ่นก็มักแห้ง ชุด3ตัว เมื่อใดลืมลงหายก็โทรมาเนาะค่ะเนาะโทรมาเอา มันหน่อยก็ว่ามันหลาย หลายก็สร้างแม่สิมาเบิ่งเอาดอก คุณแม่เพิ่นว่าจังซี่ล่ะท่านผู้ชมเอาอีพ่ออีแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเด่น0และ1วิ่งรูดเจาะที่0นะคะ6คู่เด่นเน้นเจาะ01 02 07 08 05และ27นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อแนวทางมีเขามีหลุดเด้อท่านผู้ชม หากท่านใดที่เขามาแล้วชื่นชอบแนวทางตัวเลขฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่องนำเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนาสูตรเลขวิ่งตัวเดียวท่านผู้ชม คนดูตอนนี้ยอดวิว 5,000 กว่าเนาะค่ะเนาะขอให้มาเด้อค่ะเด้อ วิ่งตัวเดียวอย่าเฝ้า นี้ไปใส่เด้อค่ะเด้อขอให้เขาต่อเป็นงวดที่เก่าเนาะค่ะเนาะขอให้อีพ่ออีแม่ได้นำเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ได้ผู้ติดตามขึ้น จาก19,000ตอนนี้ทะลุ20,000กว่าแล้วแอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ ชื่นชอบแนวทางตัวเลขเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อย แอดมินหนูน้อยมีแนวทางดีๆค่ะจะนำ มาฝากมาตอนอีพ่ออีแม่เด้อค่ะเด้อให้ฟรีทุกช่องทางนะคะ เอาอีพ่อแม่แคปหน้าจอต่อมาจะเป็นชุด3ตัวนะคะเนาะชุด3ตัวขาดไม่ได้นะคะเนาะขาดไม่ได้ ถ้าบอเขียนให้อีพ่ออีแม่เพิ่นกะโทรมาเอาเนาะค่ะเนาะ ขาดไม่ได้อีพ่ออีแม่ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อบางท่านแคปหน้าจอเพิ่นกะจดเอาเนาะค่ะเนาะอ่ะแอดมินกะจะ แชร์ตัวเลขให้ ช่วงโฆษณาขายสบู่ยาสีฟันเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่สนใจสบู่นะคะท่านใดที่ยังบ่ท่านได้เห็นตัวอย่างสบู่เนาะค่ะเนาะ สบู่จะเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะคะเป็นสบู่ล้างหน้าถูตัวได้เด้อค่ะเด้อ เป็นกุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวนะคะ ตอนนี้มีของพร้อมส่งก็คือโสมขมิ้นและชมพู เร่งขาวเด้อค่ะเด้อ แพ็คละ190 บาทนะคะ1แพ็คมี10ก้อนนะคะ1แพ็คมี10ก้อนหากท่านใดที่สนใจก็โทรมาสั่งนะคะที่เบอร์ 0926325513 นะคะยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ แอดมินหนูน้อยมียาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ด้วยค่ะเด้อ ใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7 ขวบขึ้นไปนะคะหากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปาก ท่านใดบ่มีปัญหาทางช่องปากกะใส่ได้คือกันได้ค่ะเด้อใช้ดีมากๆเลยนะคะ1หลอดหลอดใหญ่มากนะคะขนาด160กรัม ขนาด160กรัมราคาเพียง190บาทนะคะ1หลอด ใช้ได้เป็นเดือนนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็ก7ขวบขึ้นไปเด้อค่ะเด้อยาสีฟันหลอดละ190บาท2หลอดนะคะ2หลอด380บาทส่งฟรีทั่วประเทศไทยแบบโอนนะคะแบบโอนเด้อค่ะเด้อ กาแฟหากท่านใดที่ทานกาแฟอยู่แล้วนะคะเนาะแอดมินหนูน้อยก็มีกาแฟนะคะกาแฟจะเป็นกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพเด้อค่ะเด้อ จะมีเขาชะงุ้มและโมโนนะคะ เขาชะงุ้มตัวนี้นะคะสกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดเถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดปวดตามข้อตามเข่านะคะ โมโนตัวนี้นะคะ สกัดจากเห็ดลิ้นจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะเนาะ โทร 0926325513 หรือทักไลน์นะคะ เมมเบอร์จัดเก็บลงเครื่องเลี้ยวทักไลน์เด้อค่ะเด้อทักไลน์ หรือว่าจะทัก ID ไลน์ก็ได้นะคะ NOO1599 ID ไลน์นะคะ NOO1599 เด้อค่ะเด้อ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ